นี่ครับเราได้กาแฟมาแล้วร้านกาแฟพอดีนะครับ อเมริกาโน่ ไม่หวานนะครับ คั่วเข้มนะครับ ร้านก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่นักศึกษามาซื้อ ไปต่อเลยครับ ตอนนี้หลังมอนเรศวรนะครับ รถก็จะเยอะหน่อย โซนมหาลัย โซนที่พักอาศัยนะครับ ให้ดูวิวกันไปเรื่อยนะครับดูวิวไปเรื่อยนะครับ หอพักเยอะมากครับที่นี่ เยอะกว่านักศึกษาอีก ตอนนี้เราก็มาอยู่ถนนเลียบ คันคลองชลประทานแล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ หอพัก พรศรีนะครับ เส้นนี้ถ้าตรงไปไปถึงพิจิตรนะครับเส้นนี้สามารถวิ่งไปถึงพิจิตรได้ครับไปที่กำแพงดินแล้วก็ทะลุ อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรได้นะครับเส้นนี้ ฝั่งขวามือก็มีแต่หอพักนะครับหอพักนักศึกษานะครับ โอเคนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อไปหอพักพรศรี จุดมุ่งหมายของเราวันนี้